สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา cast เกม Eden Online ฮะ ก็เป็นการ cast เกมครั้งแรกของผมครับก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยครับ <laughs> ก็ นี่ก็จะเป็นแบบว่าเกม online ครับผมก็แปลกใจที่ว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ cast เกม online กันแต่ว่าเขาจะชอบ cast เกมโอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเขาอุ้ยตกใจหมดนะฮะ เราร่วมตีกับเขาด้วยฮะ ก็คนส่วนใหญ่เขาจะ cast พวกเกมออฟไลน์อะไรอย่างเงี้ยฮะ บางเขาเลยไม่รู้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน โอเค เนี่ยเริ่มครั้งแรกคือเราจะต้องทำ quest นี้ก่อน นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของมันฮะขอข้ามกันนะฮะ อยากรู้เป็นยังไงก็ลองเล่นดูฮะเกมนี้ แต่ผมลองเล่นในช่วง closed beta ดูแล้วมันสนุกดี ก็เล่นไปได้เยอะแล้วเหมือนกันมันเสือก รีซะงั้นนะฮะ เนี่ยคุยกับแอนดี้ริฟเฟิลหรือเปล่ากูล็อก ไอสัตว์ไม่ใช่ Quest แรกสำเร็จ นี่นะฮะคือจุดเด่นของเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราคลิกขวาที่ quest เนี้ยอย่างผมคลิกขวาตรงนี้มันก็จะไปหาที่เป้าหมายเองเลย ก็คือเราไม่ต้องไปนั่งหาไอ้ เป้าหมายที่เราต้องไปหาอยู่ฮะ บางเกมมันไม่ต้องไปหาอยู่ก็เสียเวลาของมันแต่เกมนี้ไม่ต้องเลยกดที่ขวาครั้งเดียวไปให้ละ นี่ก็จะต้องไปชนะไอ้ Red Cap Mushroom นะฮะเป็น monster อัน monster กากๆของเกมเนี้ยฮะ เกมนี้ก็จะเป็นคล้ายแบบเขาบอกว่าคล้าย Ragnarok ก็ ผมก็ไม่เคยเล่นนะ Ragnarok เป็นไงแต่ก็ถือว่าเกมนี้สนุกดีอะ โอเคเดี๋ยวเหยียดใหม่คนเยอะชิบหาย เรามาดูการควบคุมก่อนนะฮะสำหรับเกมนี้ กด W นี่คือการวิ่ง ไปข้างหน้าหรือกด A ก็คือหันมุมกล้องไปทางซ้ายแล้วก็กด D ก็คือไปทางขวากด S ก็คือถอยหลัง กด Q ก็คือวิ่งไปทางซ้ายกด E คือวิ่งไปทางขวากด Space Bar คือกระโดด มันนี่คือการแบบว่า ควบคุมด้วยคีย์บอร์ดฮะแต่ที่เราจะใช้เป็นส่วนใหญ่ก็คือการกดด้วยเมาส์ อยากไปทางไหนไปได้เลยใช้ คลิกขวาในการหมุนมุมกล้องครับ นี่คือแป้น skill ฮะ นี่คือกด1ก็คือการโจมตีกด2ก็คือการนั่ง กด3คือเวลามี item drop อะไรเนี่ยชุดคาร์ปตี้เดี๋ยวก่อน เวลามี item drop เราก็สามารถกดได้ฮะก็คือสามารถเก็บของอัตโนมัติเลย ส่วน4กับ5คือ skill โจมตี โอเคเราลองทำ quest ดูก่อน กด5นี่เหมือน Blink Strike ใน .a เลยฮะ เป็น skill โจมตีที่แรงมาก ฮ่า นี่ไปแล้วฮะหนึ่งตัว คนแย่งกันตีเยอะชิบหาย นี่เป็นไงแล้วไอ้ห่า เนี่ยฮะสองตัวแล้ว ดูอย่างนี้คนดูก็จะเบื่อไหมวะเนี่ย เอาอีกสักตัว นี่แจมคนอื่นเลย แจมแล้วหน้าด้านนี้ด้วยนะฮะ คนอย่างเงี้ยคนเขาจะนึกว่าปล่อยบอท โอ้เปิดเซิร์ฟวันแรกคนเล่นเยอะจริง มีพุ่งไป Blink Strike ใส่แล้วก็อัดก็กดตีไปเรื่อยๆฮะไม่เปลือง mana ตีธรรมดาไม่เสีย mana นะฮะ แหม่ หาตียากมาก นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ให้ใส่รหัสใส่มันนึกเราเป็นบอทฮะ โอเคใส่แล้ว นี่ อะไร เดี๋ยว คนเปิดคนที่เล่นอยู่นี่จะเป็นท่านผู้ชมด้วย ถ้าเกิดผมไปหยาบคายอะไรก็ขออภัยฮะถือว่าซะว่าไม่ตั้งใจเป็นอารมณ์ชั่ววูบ โอ้ไอ้นี่แจม อัปเกรดตัวละครของเจ้า อันนี้คือการอัปเกรด พวก skill อะไรอย่างนี้ครับ นี่กดอัปเกรดดูจากนี่คือเงินฮะเงินสามารถใช้อัปเกรดพวก skill ได้ แล้วก็ Brutal Blast นี่คือเป็น skill โจมตี แบบ ยังไงอะ ก็เป็น skill โจมตีอะไร อธิบายยากเว้ย ส่วนนี้ก็คือ skill Blink ซึ่งแบบว่ามันจะสามารถ พุ่งไปโจมตีในระยะไกลได้เลยนี่คือรู้นะฮะ แล้วมีคนแจมอีก ภารกิจเสร็จแล้วกดคลิกขวาที่ตรงนี้อธิบายเรื่อง skill เมื่อกี้นิดนึงฮะ กดที่อาชีพเนี่ยจะขึ้นเป็นหน้าต่างของ skill ทั่วไปสำหรับ skill ทั่วไปตรงนี้ก็คือ skill ที่ ยังไงใช้เงินซื้อส่วนอันนี้ใช้ค่า CP ซื้อ ซึ่งไอตัวนี้จะขึ้นตาม เลเวลของอาชีพครับ ความจริงที่ผมเล่นใน closed beta สักประมาณสักเลเวล5เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนอาชีพได้แล้ว ดูเลเวลนี้เปลี่ยนได้แล้วดูก่อน เนี่ยเปลี่ยนได้แล้วเอ้า คือต้องเข้าใจฮะคือผมจะบวช <laughs> คือเป็นพระครับ ตอนนี้เราเล่นพวก Warrior ไปก่อนแล้วกันเพราะว่า ดู ไอ้ Magic นี่ผมไม่เคยเล่นไม่มีประสบการณ์ แต่ยังไง Warrior นี่ก็โหดเหมือนกันฮะ ดูจะเล่นโชว์คนดีอ่ะ ไอเทมพวกคาถาก็ไม่มีนะอ๋อเดี๋ยวนี่ อันนี้คือ สีฮะสีในการใช้กดเปลี่ยนชุด ส่วนที่หนึ่งก็คือทำเนี่ยเปลี่ยนตามส่วน พูด เสียแต่ละส่วนลงไปไกลชิบหายเลย นี่คือเปลี่ยนสีฮะ สีน้ำเงินเราลองสีฟ้ากดยืนยันโอเค มาเท่เลยฮะ โอเคไปกำจัด Cover Mushroom ฮะ เนี่ยเกมนี้มันเล่นสบายจริงๆครับ กดที่ขวาไปให้กูแล้ว โหลดแป๊บนึง ไม่แหลกด้วย เดี๋ยว นึกถึงลิขิมารุใน .a ไว้ฮะ กด5พุ่ง ชิว มันก็แค่ monster กากาครับ เราสับมันไม่กี่ทีมันก็ตายหาแล้ว อ๋ออีกนิดนึงคือเรากด ที่คลิกซ้ายเป็นการล็อกเป้าแล้วกด skill นะฮะแต่ถ้าคลิกขวาไม่คือการโจมตีธรรมดาเลย นี่ เหยียดแม่ ชาชิบหายไอ้สัตว์ ไป นี่คือเหตุผลหนึ่งนะที่ผมต้องกด skill บ่อยๆ คือถ้าให้ผมตีช้าๆนี่มันโอ้ย จะหลับ อ๋อนี่บอสนะฮะเดี๋ยวใจเย็นไม่ต้องรีบ เอา quest นี้ก่อน นี่ กดยืนยันค่าประสบการณ์100 level up เอาอะไรดีฮะ เราจะเล่น พระกันนะฮะ เราก็ต้องอัพอะไรที่เป็นสายอิง อัปเกรดตัวละครของเจ้า นี่คือเหี้ยอะไรครับอ๋อเป็นการ เสียบแล้วเหมือนว่า คู่ต่อสู้เราเนี่ยจะต้องเสียหาย10 วิต่อครั้งด้วย เฮ้ยไม่ใช่สิ10 วิต่อวินาที โอ้ย cast เกมครั้งแรกก็อย่างนี้ อันนี้ยังอัพไม่ได้นะฮะ อันนี้คือ knowledge point สามารถ แล้วเรากดคลิกขวาที่ skill ที่มันมีแบบ แสงสว่างขึ้นมาอยู่เนี่ย มันจะเป็น มีเลขหนึ่งขึ้นเพิ่มขึ้นก็คือ stat เราเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรากดผิดอะไรอย่างนี้เรากด refresh เหมือนเป็นเหมือนเดิม อย่าเสือกรีบกดยืนยันนะฮะเดี๋ยว มึงแก้ไม่ได้ เป็นเรื่องอีก เราจะอัพอะไรดีฮะเลเวลสูง HP สูงสุด เอานี้แล้วกันฮะ HP สูงสุดดีไหม ไม่ยังอืดอยู่ไม่เอาดีกว่า อัด cri แล้วกัน critical โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้บอสก่อน เมื่อกี้กูเห็นมึงอยู่มึงออกมามึงออกมาไอ้ห่า อี ไม่เห็นเก่งเลยมึง ตาย เหี้ย skill ฮะ cooldown แป๊บเดียว mana ใช้ไม่เยอะ กูลืมใส่ skill เว้ย วิธีใช้ skill มี2วิธีครับกด ว่ากดที่แป้นลัดตรงนี้ได้เลย กาก ไอ้สัตว์ กูไปละ ไปทำ quest ต่อเว้ย อะไรเนี่ย ตายจริง อ๋อที่ผมเคยเล่นใน closed beta คือว่า จะรวบรวมไอ้ blue crystal shard นี้ได้นี่ก็คือเราต้องฆ่าบอสตัวนั้นนั่นแหละฮะแต่ว่า มันดันเสือกไม่ drop ฮะ เหมือนจะรู้แกวเรา จากการต่อสู้อ๋อ ค่า อาชีพของเรา level up ฮะ นี่อะไรดี skill แต่กูไม่รู้เรื่องนั้นเลย เอา HP สูงสุดแล้วกันรอบนี้ เฮ้ยอะไรแบบนี้อันนี้อัปเกรดได้ใส่ซะเลย กด5กดคลิกซ้ายในการเลือกใส่ในแป้นลัดมันโผล่มาแล้วครับ มึงอย่าอยู่เลยมึง drop item ให้กู ตายซะเถอะมึง ใส่ skill เต็มที่นะฮะ ไม่รอด drop ไหมมึง drop สิ drop สิไม่ drop เว้ย เอ๊ หรือว่าจะไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวลองออกจากถ้ำนี้ดูก่อนฮะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยคนดูรู้กูอยู่นะเว้ย drop ให้มันง่ายๆหน่อย <coughs> โทษทีไอฮะไอ มันน่าจะมี ปิดไม้บ้างเผื่อผมไอขึ้นมายิ่งผมเป็นภูมิแพ้อยู่ โอเคมึงตาย มึงรอกูอยู่นานแล้วเหรอไอสัตว์ นี่มึงแดกนี่สก่อนเลยไป กด skill ไปเรื่อยๆครับอย่าไป ตีธรรมดานี่มันช้ามากสำหรับไอตัวนี้ เหยียดเหี้ยไม่ drop ให้กูวะ นี่ห่า ปะโธ่แล้วคนดูรอดูกูอยู่นะเว้ย อี เอาใหม่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว คือว่า เอาอะไรติด เอาเหี้ย ลองอีกทีนึงฮะ หรือว่ามันต้องมีโอกาสที่มันต้อง drop ด้วยใช่ไหมวะ โอเค ขออีกรอบนึงแล้วกันคราวนี้มึงต้อง drop ให้กู กูก็รอของมึงเนี่ยรอไอเทมมึงมัน drop เนี่ยแหละ กูรอมานานแล้วเหี้ย โอ้ยตาย ไปไงล่ะ ไอ้ห่าไม่ drop เว้ย ว่ากูทำไงวะ เอาให้ตายเหอะ